จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยคริสตัล พาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับพาเลซเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นบูมากๆนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึง สาม เกม และก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ต้องบอกว่าพาเลซไม่มีมาตรฐานนะครับแพ้สลับกับชนะมาตลอด ห้า เกมรวดนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแพ้ สอง แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนี่ในศึก เอฟ เอ คัพนัดรีเพย์ก็บุกไปชนะทางด้านของคริสตัลอาแอสตันวิลล่าได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง แต่ทว่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ต่อทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปสี่อ่า สอง ประตูต่อ สี่ นะครับโดยเฉพาะในการเล่นเป็นทีมเยือนของเชลซีต้องบอกว่าไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นเชลซีเหนือกว่านะครับชนะ ห้า เกมรวดเลยนะครับที่เจอกันในทุกรายการโดยเฉพาะในเลกแรกนี่เขาพวกเขาเจอกันในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับเชลซีชนะได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเชลซีเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเชลซีในการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนทางด้านของคริสตัล พาเลซก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฟอร์มเริ่มที่จะกลับมาดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของตัวเองไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดแม้ว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมทีมของปู่ลอยน่าจะยังมีปัญหาแต่วันนี้เชลซีน่าจะไม่สามารถบุกมาเอาชนะได้ดังนั้นเชียร์ไปที่คริสตัล พาเลซครับไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับยูเวนตุสพบกับอูดิเนเซ่นะครับยูเว่เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาก็ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับแต่ทว่าใน สอง เกมหลังสุดในศึก กันกัลโช่เซเรียอานะครับพวกเขาไม่ชนะเลยนะครับผมไล่ตั้งแต่เสมอเอมโบลี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เกมนัดล่าสุดพลาดท่าแพ้ต่อ ยู อาร์ อินเตอร์มิลานไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับแต่ว่าการเล่นเป็นเจ้าถิ่นของทางด้านยูเว่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของอูดิเนเซ่ห้าเกมหลังสุดในศึกกัลโช่เซเรียอาพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ สาม เสมอ สอง แล้วก็การเล่นเป็นทีมเยือนก็คล้ายๆกันครับแพ้ สาม เสมอ สอง ต้องบอกว่าอูดิตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับยูเวนตุสนะครับ Head to Head ของพวกเขาเหนือกว่านะครับชนะ สี่ จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยเป็นการชนะมา สี่ เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดที่เจอกันในช่วงประมาณเดือน กันยา ขออภัยครับในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับยูเว่บุกไปชนะได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่ายูเวนตุสหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกัน ขออภัยครับ ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่ายูเวนตุสหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกัน ต้องบอกว่าช่วงนี้ยูเว่ค่อนข้างจะยิงเยอะก็จะยิงเยอะอยู่พอสมควรนะครับหลังจากที่ช่วงหนึ่งนี่ต้องบอกว่ายูเว่เป็นทีมที่ยิงไม่ค่อยขาดนั่นเอง ดังนั้นเกมคู่นี้ยูเวนตุสเล่นในบ้านด้วย และพวกเขายังมีต้องต้องการคะแนนอย่างมากนะครับเพื่อที่จะไปเบียดทางด้านของอินเตอร์มิลานดังนั้นเชียร์ไปที่ยูเวนตุสคิดว่าหนึ่งสกอร์การันตีแน่ไปลุ้นเม็ดสองและก็น่าจะมีครับไปกันที่ในส่วนของลาลิก้าสเปนนะครับผมอัลเมเรียพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับอัลเมเรียเจ้าถิ่นนะครับเป็นทีมบ๊วยนะครับผมโอกาสในการตกรอบอ่ะตกชั้นในฤดูกาลนี้สูงมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดในศึกลาลิก้าสเปนพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มาสามเกมติดเกมนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้บาเลเซียมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนทางฝั่งของบิลเบาดีกว่านะครับผมห้าเกมหลังสุดทุกรายการแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดนะครับเป็นการเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะไปสามเกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกโคปาเดเลนะครับพวกเขาบุกไปชนะแอตเลติโกมาดริดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ทว่าในศึกลาลิกาสเปนเกมนัดล่าสุดพวกเขาถล่มมายอร์กาไปแบบสบายๆครับสี่ประตูต่อศูนย์ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นบิลเบาเหนือกว่ามากนะครับชนะมาห้าเกมรวดนะครับจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่เจอกันในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อปีก่อนนะครับทางด้านของบิลเบาก็ถล่มอัลเมเรียไปสามประตูต่อศูนย์นะครับดัชนีคู่นี้มองว่าบิลเบานะครับหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือต้องบอกว่าตอนนี้อัลเมเรียนะครับแทบจะไม่มีใจในการเล่นนะครับโอกาสลงไปลีกล่างนี่มีสูงมากๆส่วนทางด้านของบิลเบายังมีโอกาสลุ้นในพื้นที่ top four อยู่นะครับดังนั้นเกมคู่นี้บิลเบาการันตีหนึ่งสกอร์มาแน่ไปลุ้นเม็ดสองหน้างานครับสามตัวที่วันนี้ผมจะตั้ง top four ชอบเลยนะครับก็มีคริสตัล พาเลซยูเวนตุสและก็แอตเลติกบิลเบาครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ